Pordee.Enough สวัสดีค่ะ Pordee.Enough ค่ะ วันนี้พอดีจะพาเพื่อนๆไปนั่งชิงช้าสวรรค์นะคะ ที่ Asiatique ค่ะ แต่ว่าพอดีไม่ได้เอารถไปนะคะ พอดีเอารถจอดไว้ที่เอ่อห้าง
ห้าง ไอ
Icon siam ค่ะ ก็คือพอดีนั่งเรือไปนั่งเรือไปแบบว่าประมาณสองลำค่ะ
ก็คือเราจอดรถที่ Icon siam แล้วก็เดินเล่นเพื่อตอนเย็นๆเราจะได้นั่งเรือไปก็คือขึ้นจากตรงท่าเรือตรง Icon siam ได้เลยเพื่อที่จะไปลงที่ท่าเรือสาทรและจากท่าเรือสาทรเราก็นั่งต่อไปลงที่ Asiatique ค่ะทั้งสองต่อนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนั่งฟรีนะคะแล้วก็รอไม่นานด้วยที่ตรงท่าเรือสาทรไป Asiatique ก็คือรอบละรอรอบละประมาณสิบห้านาทีเองค่ะบนบรรยากาศบนเรือเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศก็คือแบบนั่งสบายมากไม่แออัดเลยนะคะแล้วก็คือว่าตอนเย็นอะค่ะบรรยากาศแบบดีแบบดีมากเลยอะค่ะ
นั่งสบาย ที่นั่งก็ดีเนาะ อากาศก็ดีแล้วก็ดูปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะไกลๆเนี่ยค่ะจุดๆวงกลมที่มันที่มันเป็นแบบจุดเล็กๆวงกลมอะค่ะทุกคนเห็นชิงช้าสวรรค์ไหมคะนั่นแหละค่ะที่พอดีจะไปนั่งกัน
เห็นไหมคะเห็น เนาะบรรยากาศก็ดีลมก็เย็นนั่งเพลินๆแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานเลยนั่งคุยกันแป๊บเดียวอ้าว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนั่งก็คือพอดีเอาหน้าโผล่ออกไปเลยค่ะ
อืมก็ต้องระวังนะคะ
พอดีแบบเอื้อมพยายามจะแตะน้ำให้ได้แต่ก็แตะไม่ได้ค่ะพอพอดีกลัวจมน้ำค่ะ
อืม อันตราย
แล้วพอดีเพิ่งรู้ว่ามันมีชูชีพอยู่ใต้เบาะด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะ
เวลาแบบใครที่อยากแบบใครที่กลัวลูกตกน้ำหรือว่ายังอะไรยังไงหรือว่ากลัวใครตกน้ำอะค่ะให้ใส่ได้นะคะ
ค่ะนี่เราก็จะถึงแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
นี่นะคะตอนนี้พอดีก็อยู่บนชิงช้าสวรรค์ค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่ Asiatique ค่ะพอดีพอดีเคยไปนั่งแบบที่ของงานปากน้ำนะคะ
งานวัดกับงานวัด
ใช่ค่ะ
อันนั้น
อันอันนั้นมันแบบ
เล็กไหม
เล็กมากแต่อันนี้พอดีเพิ่งมานั่งอันใหญ่ครั้งแรกเลยค่ะ
ว้าววิวแม่น้ำใช่ไหมคะ
เบอร์เริ่มเลย
พี่เขาบอกว่าเวลาต้องการความช่วยเหลืออะไรให้กดปุ่มแดงนี้
Emergency นี่ใช่ไหมคะ
อืมในห้องนี้มีแอร์ด้วยนะเย็นสบาย
คือที่นี่เขามีมานานมากแล้วแต่เราเพิ่งมีโอกาสมานั่งเขานั่งกันจนแบบเบื่อแล้วไหม <laughs> เราเพิ่งมีโอกาสมานั่งเนาะ
ใช่
แบบเวลาเรามากรุงเทพทีไรเราก็จะแบบว่าโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแต่ไม่ได้มาสักทีใช่ไหมคะ
มีเล่นไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากมีชิงช้าสวรรค์แล้วเขามีอะไรอีกคะตรงนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ่อ ม้าหมุน ค่ะ
มาหมุนตรงนั้นเลย
โอ้ ม้าหมุนก็สวยน่าเล่นนะเนี่ย
สำหรับเด็กน้อยเล่น
เหมือนที่เมืองนอกเลย
ใช่ค่ะอุ้ยสวยมากเลย
ดูค่ะตอนนี้เราก็อยู่ตรง ตอนตรงกลางอะค่ะ
ยังไม่กลางเลยนะเนี่ยเกือบเกือบกลางแล้วอะยังสูงขนาดนี้เลย
<laughs> ใช
สู่งมาก
เดี๋ยวเรามาดูวิวกันนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่เราก็ค่อยๆกระดึ๊บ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 
แล้วก็คือ
นี่ค่ะ
อีพิน อีวีมาม่าก็อยู่ด้วยค่ะ
อยู่อยู่ อยู่ข้างๆเรา
อยู่อีก อันหนึ่งใช่
อีวีนามาม่าแล้วก็อีพินค่ะ
ดูค่ะ ตอนนี้เราอยู่สูงสุดแล้วค่ะ
สูงสุดจริง คือป๊าป๊าไม่ไหวละ
ป๊าป๊าคือแบบน่าจะกลัวแหละค่ะ
แย่แล้ว
แต่ว่าตอนตอนที่พอดี
ป๊ากลัวมากอะ
ตอนที่พอดีไปนั่งที่
ฮ่องกงเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ที่เอ่อ
อ๋อที่ปากน้ำ
งานปักน้ำค่ะ พอดีปากสั่นเลยค่ะ
อืมทำไมอ่ะ
มันแค่นี้เองนะ
กลัวค่ะ
มันแค่นี้เองนะคะ
เละ โอ้ปากน้ำนี่สบายสบายนะ
แล้วคือนั่งเข้าไปก็คือตั้งกันอย่างเงี้ย มันเล็ก
เออโอ้
แต่อันนี้พอดีไม่กลัวค่ะ
ย โอ้โห
แถมมีแอร์เย็นด้วยเนาะ แอร์เย็นมาก
อันนี้คือปลอดภัยอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเนี่ยกระจกเขาก็มีกันรอบทิศทางเลยดูสิ
แต่ทำไมคุณเสียวล่ะคะ
แอร์ก็มีแค่เสียเสียเฉย
คุณคือนั่งแบบ <laughs> อย่าขยับไม่ไหวแล้ว
ๆเนี่ยดูสิมีปุ่มฉุกเฉินเวลาสมมติว่าอาจจะแบบว่าเกิดเหตุฉุกเฉินหรือใครอยากจะลงก่อนก็กดปุ่มแดงได้
โอ้ ตอนอยู่สูงสุดมันก็แอบเสียวจริงนะ มันสูงมาก
มันแกว่งด้วย
มันสูงมาก
อืมสูงสิสูงมากเลย
นี่พระอาทิตย์จะตกดินตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสิบแปด
ห้าโมงสิบแปดนะคะ
ใช่ แต่กว่าเราจะมาได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ขับรถมาจอดที่นี่ ก็คือนั่งเรือสนุกไหมเนาะ
นั่ง
ใช่
สนุกไหม
อันนี้ก็คือพอดีนั่งเรือไปสองลำ
สองสองลามไม่รำ
อืม
ใช่ค่ะ รำอะไรจะเป็นร
<laughs>
รำว
เอ
ำ
ง
อ
ก็คือ
รำวงวันลอยกระทงค่ะ
ที่เราไม่ค่อยได้ที่เรายังไม่ได้มาสักทีเหตุผลหนึ่งความจริงก็คือเรื่องรถติดเนี่ยแหละเพราะว่าจะมา
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้มัน วันนี้เรามาวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็เป็นหยุดยาวสามวัน
พอดีกะว่า
อืม
แต่เขามีที่จอดรถโอเคแล้วนะเรา
พอดี นี่ค่ะ
ที่จอดรถเยอะแต่ว่าหมายความว่า
ก็คือพอดีเอา
ระยะเวลาก่อนที่จะถึงเนี่ยมันก็เลยมันติดไง
พอดีเอาปลาตั้งโกะมากินด้วยค่ะ
นี่เอาปลาท่องโกะมากินเลยเนี่ยคะในเนี้ย
เอามาทำไมกันเนี่ยปาตั้งโกะอะค่ะ มือคุณสะอาดหรือยังคะ
โหจะแกะโชว์เลย
เราดูกันนะคะว่าเขาจะให้เรานั่งนานแค่ไหน แต่คนอื่นเขาคงนั่งกันจนเบื่อแล้วจริงๆแหละ
ใช่
แต่เราเพิ่งมานั่งแล้วก็แค่อยากเก็บความทรงจำไว้เนาะ
เราเพิ่งได้ โอกาส
ใช่ เราแค่อยากเก็บความทรงจำไว้ใช่ไหมคะ
ก็คือแบบที่พอดีถ่ายคลิปเพราะว่าแบบเหมือนพอดีอะ
ใช่ขึ้นมานั่งกับลูกไง
เหมือนเป็นไดอารี่อย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ เวลาพอดีโตพอดีจะได้กลับมาดูว่า เออ เราเคยทำอะไรยังไง
อื
นี่ใช่
มเนาะ
โตกว่านี้ก็อาจจะไม่มานั่งทำแบบนี้แล้วก็ได้เนาะ
ใช่เป็นความทรงจำดีๆกันพ่อแม่ลูกเนาะ
มันเป็นไดอารี่เนาะลูกเนาะ
กินโชว์ทะเล
กินเดี๋ยวเลย
อืม อย่าเผลอไปเคี้ยวแม็กซะละ
โอเคเจอกัน
<laughs>
นี่ค่ะ ตอนนี้พอดีก็ลงมาแล้ว พอดีขอตัวนั่งเรือกลับไปก่อนเลยนะคะ บ๊ายบาย อุ้ยลืมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดทุกอย่างให้พอดีด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไปจริงๆแล้วนะคะ
รอบนี้ไปแล้วจ้า
ใช่ค่ะรอบนี้พอดีไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บาย
คุณอ้วนคนนี้ด้วยค่ะตอนแรกบอกไม่ขึ้นค่ะ
เนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ ก็คือตอนแรกอีวีกับป๊าป๊าเขาบอกว่าเขาจะยืนรอ แต่พออีวีนั่งเรือมาถึงอีวีบอกว่าอยากขึ้น แล้วแม่ก็เลยบอกว่า งานป้ายืนรอคนเดียว แล้วแล้วไปไปมามาป้าก็อยากขึ้นค่ะ
แม่ก็บอกว่าเปลี่ยนใจไหมขึ้นไหม
สง สงสัยเขาไม่อยากยืนคนเดียวอะค่ะ
<laughs>